สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมช่วงหลังๆแฟนผมใช้ผมกวาดบ้านถูบ้านเป็นประจำเลยนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ทำเบียร์เสร็จนอกจากจะต้องล้างพวกหม้อไหกะละมังอุปกรณ์ในการทำเบียร์ต่างๆนะครับผมยังจะต้องปัดกวาดเช็ดถูตรงบริเวณนั้นด้วยนะครับผมเพราะมันจะมีพวกเศษมอลต์แล้วก็พวกน้ำ wort ที่หยดลงพื้นนะครับน้ำ wort พวกนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับซึ่งมีความเหนียวมากๆนะครับพอเราถูเนี่ยมันเหมือนยิ่งกระจายความสกปรกกระจายความเหนียวนะครับผมซึ่งน้ำ wort พวกนี้ถู3รอบ4รอบก็ยังไม่หายเหนียวเลยนะครับแฟนผมบอกว่าถ้าจะทำเบียร์ก็ต้องทำบ้านให้สะอาดด้วยนะครับผมถ้าบ้านไม่สะอาดเนี่ยเดี๋ยวจะอดทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็เลยไปจัดเจ้าตัวนี้มานะครับ Mister. Robot VAC and WET Mop Pro ครับผม นี่นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นไม้ถูพื้นที่สามารถดูดฝุ่นก็ได้ถูพื้นก็ได้ขัดพื้นก็ได้ในเวลาเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นน้ำหรือว่าเศษอาหารต่างๆที่หกเลอะเทอะที่พื้นนะครับเครื่องนี้ก็สามารถดูดขัดล้างถูได้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับซึ่งผมไปดูรีวิวมาเนี่ยขนาดมาม่าเป็นถ้วยเลยนะครับที่หกลงพื้นมีทั้งเส้นทั้งน้ำนะครับผมถ้าเอาเจ้าเครื่องนี้วิ่งผ่านแป๊บเดียวนะครับเส้นหายเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็พื้นนี่สะอาดกริบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยนะครับหลังจากได้ของมานะครับแกะกล่องออกมาก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเขาประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมภายในกล่องเนี่ยก็จะมีพวกคู่มือแท่นวางแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆอะไรต่างๆอยู่ในกล่องมาให้ด้วยนะครับหน้าที่ของเราก็แค่ประกอบด้ามจับเข้ากับตัวเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับด้านล่างก็จะเป็นแปรงลูกกลิ้งสำหรับขัดพื้นนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นช่องใส่น้ำดีนะครับซึ่งด้านในเนี่ยมีแท้งน้ำอยู่นะครับตรงนี้เราสามารถใส่น้ำเปล่าหรือจะใส่น้ำเปล่าผสมน้ำยาทำความสะอาดก็ได้นะครับผมถัดขึ้นมาก็จะเป็นแท้งน้ำเสียนะครับสิ่งสกปรกต่างๆที่เราดูดได้ก็จะเก็บอยู่ในนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเครื่องนี้เป็นแบบไร้สายนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมชาร์จครั้งหนึ่งสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 35-50 นาทีนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลนะครับส่วนตรงด้ามจับก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่2ปุ่มนะครับคือปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับความแรงครับผมตัวเครื่องก็จะมาพร้อมกับแท่นวางนะครับก่อนใช้งานแล้วก็ยกออกจากแท่นก่อนนะครับผมแล้วก็ง้างเครื่องนะครับตรงนี้เขาให้ใช้เท้านะครับเพราะว่าตรงนี้มีสัญลักษณ์รูปเท้าอยู่นะครับ ใช้เท้าง้างเครื่องออกมา จากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม power ที่ด้ามจับนะครับ
Welcome to use the
มีเสียงพูดด้วยนะ
Speak.
จากนั้นก็จะเห็นตัวลูกกลิ้งทำงานนะครับแล้วก็จะมีน้ำพ่นไปที่ลูกกลิ้งให้ลูกกลิ้งเปียกหมาดๆนะครับผมแล้วก็ความเจ๋งของมันก็คือมันมีระบบ self driving ด้วยนะครับซึ่งตัวเครื่องนี่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับการมี self driving มันจะช่วยทุ่นแรงเรานะครับระบบ self driving ก็คือเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ผลักไปข้างหน้านะอันนี้มันเครื่องพยายามที่จะเดินไปข้างหน้าเองนะครับดูใหม่นะอันนี้ผมไม่ได้ผลักนะมันวิ่งไปเองนะ ก็จะช่วยทุ่นแรงเราได้มากเลยนะครับตอนเราถูพื้นเนี่ยก็จะเห็นว่าที่พื้นเนี่ยก็จะหมาดๆนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับหลังจากที่เราถูพื้นปกตินะครับคือถ้าเป็นการทำความสะอาดพื้นปกตินะครับเราจะต้องมากวาดแล้วก็มาถูทีหลังใช่ไหมครับแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเวลาเราเลื่อนตัวเครื่องผ่านพื้นนะครับมันจะทั้งกวาดทั้งถูทั้งดูดในเวลาเดียวกันเลยนะครับผม เจ๋งไหม โอเคเท่านี้ก่อนจากนั้นกดปิดเครื่องนะครับกดที่ปุ่ม power 1 ครั้งนะครับ
Powering off.
Clean the dirty water tank.
เพิ่งรู้ว่ามันพูดได้ด้วย <laughs> กลับไปที่แท่นชาร์จนะครับผม อันนี้คือใช้งานแบบเบาๆนะครับผม เดี๋ยวเราลองใช้งานแบบหนักๆดูบ้างนะครับ แต่เราไม่น่าจะเอามาม่าเนาะ มันหนักไปแล้ววะ เอาซอสก็พอ นะ เดี๋ยวผมจะทดลองจำลองเหตุการณ์ถ้าเราทำซอสหกที่พื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันจะทำความสะอาดได้ดีแค่ไหนนะครับผม <laughs> จัดไป เปิดเครื่องนะครับ
Welcome to use the floor cleaner. Low speed.
ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ หายเกลี้ยง เหลือนิดหน่อย อันนี้มันไม่โดน นี่เป็นไง เกลี้ยงนะครับผม
Powering off. Please clean the dirty water tank. Power off.
หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ พวกสิ่งสกปรกต่างๆ ก็จะมาเก็บอยู่ในแท้งน้ำเสียตรงนี้นะครับ หน้าที่ของเราแค่ถอดแท้งแล้วก็เอาน้ำไปทิ้งนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ เจ้าเครื่องนี้มีระบบ self cleaning ด้วยนะครับ คือมันสามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วตัวแปรงมันก็จะสกปรกนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยอ่ะ วิธีการทำความสะอาดของตัวเครื่องนะครับ ก็ยกตัวเครื่องกลับไปที่แท่นชาร์จนะครับ จากนั้นก็ทำการชาร์จแบตนะครับ แล้วกดไปที่ปุ่ม power 1 ครั้งครับผม
Self-cleaning service. Please refill the clean water tank.
หลังจากตัวเครื่องทำความสะอาดตัวเองเสร็จแล้วนะครับเราก็ถอดแท้งน้ำเสียเพื่อเอาน้ำเสียไปทิ้งนะครับ เทน้ำทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกอบแท้งน้ำเสียกลับคืนไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม เท่านี้เครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เครื่องนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับ ในราคาราวๆ 10,000 ต้นๆนะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ โอเค มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับผม มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ